ตนะครับขออนุญาตพี่ไล่ทีละเหรียญตามใบจองเลยนะครับไล่ทีละเหรียญตามใบจองเลยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะให้พี่ๆได้ชมความงามทุกๆเหรียญนะครับเริ่มจากใบแรกเนื้อใบรายการแรกเลยนะครับก็เป็นเนื้ออะไรครับพี่ครับดูนะครับดูชมความงามครับพี่ครับนะครับสวยไหมครับเนื้ออะไรครับทองคำลงยาแดงนะครับด้านนี้เป็นด้านหน้านะครับงดงามจริงๆนะครับงดงามจริงๆนะครับขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ครับอ่าเดี๋ยวเรามาไล่ชมนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณหัวใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับโอเคดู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 นะครับดูเป็นเนื้อแรกเลยนะครับก็คือเนื้อนะครับทองคำลงยาแดง งดงามไหมครับพี่ครับตัดสินใจ นะครับก็ ขึ้นอยู่กับว่านะครับในแต่ละท่านนะครับจะ เลือกสั่งจองในช่องทางไหนนะครับนี่ด้านหลังนะครับเสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกานะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับได้เลือกพิมพ์นี้นะครับพิมพ์นี้นะครับหลวงพ่อบอกว่าเป็นพิมพ์ทองคำงดงามสวยงามนะครับมีจำปีที่เป็นลักษณะของ ท่านที่จะ สะสมนะครับสะสมว่าท้าวเวสสุวรรณนะครับหลวงพ่อสร้างรุ่นนี้ใช้พิมพ์ไหนหลวงพ่อสร้างรุ่นนี้ใช้พิมพ์ไหนนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆก็ศึกษานะครับเพื่อที่จะหาดูว่าเอ๊ะความสวยงามหรือความงดงามของแต่ละเหรียญนั้นเป็นอย่างไรนะครับเห็นไหมครับนี่คือขนาดเหรียญเมื่อเทียบกับเหรียญบาทแล้วนะครับกำลังสวยกำลังงดงาม นะครับก็ สร้างนะครับมีจำนวนนะครับมีจำนวนนะครับก็ยังไงแล้วนะครับเหรียญนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้ออกแบบไว้นานแล้วนะครับแล้วก็มีกำหนดการชัดเจนนะครับว่าจะให้เป็นพรดีๆให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ที่ ได้มากราบเสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับหรือได้มาเที่ยวชมวัดจุฬามณีนะครับตอนนี้นะครับก็คนเยอะแยะมากมายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากแชร์นะครับพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับอ่านี่คือเนื้อแรกนะครับเนื้อแรกคือเนื้อทองคำสวยงามจริงๆนะครับทองคำลงยาแดงนะครับนี่คือด้านหน้านะครับต่อไปครับนี่คือด้านหลังนะครับโอเคนะครับห้าร้อยกว่าท่านชื่นใจแล้วนะครับวันนี้ได้ชมแล้วนะครับว่าเนื้อทองคำลงยาแดงนะครับด้านหน้าและด้านหลังนะครับสวยงดงามจริงๆนะครับงดงามจริงๆนะครับงดงามเหมือนกับภาพถ่าย นะครับเหมือนเป๊ะนะครับ ขอบคุณช่างกราฟิกนะครับที่ รังสรรค์นะครับภาพที่งดงามนะครับสู่สายตาพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก่อนที่เราจะตัดสินใจ ควักเงินในกระเป๋านะครับออกมาจองนะครับวัดจุฬานะครับได้มีการวางแผนมีการออกแบบเหรียญไว้นะครับว่าแต่ละรุ่นแต่ละแบบนะครับจะ ให้ทุกๆท่านได้มีโอกาสเช่าบูชาเช่าสั่งจองนะครับเป็น ในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับนำไปบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวท่านเองนะครับอันนี้คือเนื้อทองคำครับเนื้อทองคำ สวยนะครับเนื้อทองคำก็สวยนะครับใครชอบแบบเดิมๆเรียบๆง่ายๆนะครับไม่ลงยาไม่ขอลงยานะครับสวยจริงๆนะครับ ผมบอกพี่ตรงๆนะครับผมก็เพิ่งได้เห็นความสวยงามของเหรียญวันนี้แหละนะครับซึ่งในกระบวนการนะครับกว่าจะได้เบิกเหรียญมานะครับก็ใช้เวลานะครับก็เอามาชมพร้อมๆกันเลยเพิ่งแกะออกจากถุงใส่มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ สวยไหมครับนี่คือเนื้อทองคำนะครับถ้าเกิดท่านนะครับมี ความสวยงามนะครับแล้ววันนั้นนะครับผมโพสต์ภาพนะครับดูนะครับ ในกระบวนการผลิตนะครับน้องที่ดูแลงานผลิตก็บอกว่าโอ้โหพี่นะครับมันไม่ได้ปั๊มง่ายๆนี่เหรียญปั๊มนะครับไม่ใช่เหรียญหล่อนะครับแต่ว่ามีอะไรครับ ความหนาของเหรียญนี้แบบโอ้โห นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งยิ่งหนาเท่าไหร่นะครับในกระบวนการผลิตก็จะยิ่งยากไปเท่านั้นนะครับยิ่งยากไปเท่านั้นเพราะฉะนั้นยังไงแล้วนะครับพลาดไม่ได้นะครับพลาดไม่ได้นะครับในพิมพ์นี้นะครับพิมพ์นี้นะครับเหรียญรุ่น พรปีใหม่นะครับพรปีใหม่นะครับเพราะฉะนั้นพระระดับประเทศนะครับไม่ว่าชาวไทยหรือชาวต่างชาติก็รู้จักนะครับพระพุทธโสธรนะครับแล้วก็นะครับตอนนี้นะครับเมืองเทพนะครับหรือเมืองยักษ์วัดจุฬามณีนะครับส่วนมาก เราจะเรียกเมืองยักษ์แต่ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าเมืองเทพสิลูกเมืองเทพนะครับเมืองเทพแห่งวัดจุฬามณีนะครับงดงามนะครับอันนี้เนื้อทองคำโอเคนะครับต่อไปนะครับเนื้อที่พี่ๆชอบแย่งกัน นะครับแล้วก็ บางท่านก็สมหวังบางท่านก็พลาดหวัง นะครับอันนี้คืออะไรครับเนื้อเงินลงยาแดงนะครับหน้ากากสองหน้าครับงามจริงๆนะครับงามจริงๆงดงามจริงๆนะครับงดงามจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับพระพุทธโสธรนะครับพระพุทธโสธรหรือว่าด้านหลังเสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกานะครับอันนี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเรียกบล็อกทองคำนะครับอันนี้งดงามนะครับงดงามมากๆนะครับเอาละครับบางท่านบอกว่าขอด้านเดียวได้ไหมนะครับขอด้านเดียวได้ไหมนะครับไม่อยากได้ ทองคำสองหน้านะครับอยากได้ทองคำแค่หน้าเดียวได้ครับได้ได้แป๊บหนึ่งนะครับโอเค อ่า ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น ทองคำหน้าหนึ่งหรือสองหน้านี่นี่ครับตอนนี้คือหน้าเดียวนะครับด้านหน้าเป็น พระพุทธโสธรนะครับพระพุทธโสธรอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณโนครับเห็นไหมครับองค์เงินครับบูชาเงินบูชาทองโบทาโบราณว่านะครับก็จะมีแต่เงินมีแต่ทองไหลเข้ามานะครับในชีวิตนะครับไหลมาเทมาดังน้ำคงคาไม่ขาดสายเห็นไหมครับสวยเนาะครับอ่าถามว่า ระหว่างสองหน้ากับหน้าเดียว นะครับอันไหนสวยกว่ากัน แล้วแต่ความชอบครับบางท่านนะครับชอบหน้าเดียวบางท่านชอบสองหน้า นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ นะครับแล้วแต่นะครับว่าพี่ๆจะชอบแบบไหนนะครับอันนี้คือ สองหน้านะครับเห็นไหมครับอ่าสวยไหมครับ นะครับถ้าเกิดสวยขอหัวใจรัวๆนะครับสดสวยขอหัวใจรัวๆนะครับอันนี้นะครับ ถัดมานะครับถัดมาหน้าเดียวครับด้านหลังผมว่าถ้าเกิดเป็นเนื้อเงินแล้วก็ลงยาแดงนี่ครับความสวยงามของเขานี่ มีอยู่เพียบพร้อมนะครับมีอักขระเลขยันต์ชัดเจนเสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณโน นะครับร่างกายกำยำยืน นะครับสูงสง่าเด่นสง่านะครับกำยำนะครับตามสไตล์ นะครับและเป็นเอกลักษณ์ของวัดจุฬามณีที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับพระครูโสภิวิยาภรณ์ได้ออกแบบแล้วก็กำกับการสร้างตลอด นะครับต่อไป นะครับต่อไปชมเนื้ออะไรดีครับ ขออนุญาตไล่ตามใบจองเลยนะครับเดี๋ยวจะได้ไปกันเร็วๆนะครับไปกันเร็วๆนะครับต่อไปนะครับรายการที่ห้า นะครับ รายการที่ห้านะครับเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเนื้อเงินลงยาราชาวดี สวยครับฟ้าบเป็นไงครับโอ้โห งดงามจริงๆนะครับจีวรเหลืองด้วยนะครับโอ้โหนะครับเป็นไงครับ